สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับใน map ของ Anime Last Stand ครับ วันนี้ครับจะมารีวิวนะครับ ตัวเงินครับตัว ใหม่นะครับ ตัวอย่างตัวไอดอลของเราครับ ที่เป็นตัวเงินที่ ได้ทำการ Evo ขึ้นมาครับ ก็คือนะครับ Evo จากร่าง Celestial ขึ้นมาเป็นร่าง Ultimate ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีวิวตัวเงินทั้งหมดทั้ง 3 ตัว ของเราเลยครับ ก็คืออย่าง Idol เองครับ Yoo Jinho แล้วก็ Nico Robin นะครับ ตัวเงินทั้ง 3 ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดกันเลยครับว่า ใน 3 ตัวนี้ตัวไหนน่าใช้ที่สุด แล้วก็เหมาะกับการเล่นนะครับ ในรูปแบบรูปเกมโหมดเกมไหนมากที่สุดครับ โดยนะครับตัวเงินทั้ง 3 ตัวนี้ครับ ผมจะนะครับให้น้องๆดูว่า ผมไม่ได้ใส่โซใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็คืออันนี้เราจะอัดไปที่ ตัวที่เป็น passive การเพิ่มเงินต่างๆ ของมันโดยตรงเลยนะครับ ก็ ใช้ทั้ง 3 ตัวนี้อาจจะให้ดูอีกที มีไอดอลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ โดยนะครับทั้ง 3 ตัวนะครับ ตัวเงินของเราเนี่ยนะครับ จะเป็น buff กิจทั้งหมดเลยครับ ก็คือบวกเงินที่ 65% ครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่านะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ น้องๆนะครับ จะเลือกทำตัวไหน ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ปึ๊บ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 ไปตรงไหนดีมา เราจะไปด่านไหนกันครับมาไปดูกัน มาครับทุกคนครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับรีวิวนะครับ ตัวละครนะครับ ทั้ง 3 ตัวครับว่าตัวไหนครับจะเป็นตัวที่เหมาะสมกับการเล่นในแบบไหน แล้วก็ค่าอัพแล้วก็การให้เงินในแต่ละ wave นะครับ ตัวไหนนะครับ จนถึงขั้นสุดท้ายครับว่า ตัวเงินทั้ง 3 ตัวนี้ตัวไหนให้เงินที่ ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เหมาะกับการเล่นในรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่อย่าง Yoo Jinho เองแล้วกันนะครับ Yoo Jinho ครับมีค่าวางที่600นะครับ วางนะครับ ตัวแรกเลย ครับ Yoo Jinho ครับค่าวางนะครับ600นะครับ ให้เงินนะครับ ตอนวางเริ่มต้นอยู่ที่700นะครับเดี๋ยวเรามาอยู่ที่ Nico Robin ครับมา Nico Robin ครับค่าวางอยู่ที่800นะครับ800นะครับย้ำอีกที วางที่800ครับ800ครับ วางเริ่มต้นให้เงินอยู่ที่805นะครับ805มาครับ เรามาดูที่ตัว Ultimate อย่าง Idol ครับ ตัว Idol เองครับ ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่600นะครับ ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่600โอเค วางเริ่มต้นครับ600ให้เงินอยู่ที่ 1K ครับณตอนนี้นะครับ3ตัวเนี้ยตัวที่ให้เงินเยอะสุดคือ Idol นะครับ ต้องบอกว่า Idol มันจะได้เปรียบตรงที่ว่า Idol เป็นตัว Ultimate ครับ ส่วนตัวที่เหลือทั้ง2ตัวทั้งโรบินเองแล้วก็ Yoo Jinho เองเนี่ยนะครับเป็นตัวระดับ Celestial นะครับ อาจจะมีที่ความต่างของตัวนี้อยู่ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันครับ Yoo Jinho ครับ ค่าอัพนะครับ ตอนแรกอยู่ที่ 1.5K ครับ จะให้เงินนะครับอยู่ที่อัปเกรดขั้นที่ 1 อยู่ที่ 1.48 ครับ แล้วก็ โรบินครับ เราจะวัดกันที่ค่าอัพเลยแล้วกันนะครับว่าในแต่ละระดับจะให้เงินที่เท่าไหร่อ่ะมาครับโรบินครับขั้นที่ 1 จะอยู่ที่ 1.71 จะเห็นว่านะครับ ตัวของโรบินกับตัวนี้จะต่างกันอยู่นิดนึงครับ กับยูจินอ่ะเรามาอยู่ที่ระดับของขั้น 2 ของไอดอลครับ ไอดอลครับ การให้เงินจะอยู่ที่นะครับ ขั้นที่ 1 ครับจะอยู่ที่ 3.45 เลยนะ 3.45 นะครับน้องๆถือว่าเยอะเอาการนะ ว่าไม่ธรรมดาครับตัวเงินตัว อ่ะมาครับ Yoo Jinho ครับ ขั้นที่ 2 ครับขั้นที่ 2 ครับจะให้เงินอยู่ที่ 3.06 ครับ 3.06 แล้วก็ โรบินเองครับขั้นที่ 2 จะอยู่ที่ 3.51 อ่ะ โรบินกับ Yoo Jinho จะให้เงินอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันมากครับในช่วงเริ่ม อ่ะมาครับเรามาดูทางไอดอลเองครับ ให้เงินขั้น 2 อยู่ที่ 8.91 ครับ 8.91 ขั้นที่ 2 นะครับค่าเงิน นี่นะครับอยู่ที่ 4K นะครับรวมทั้งหมดนะครับอันนี้เราก็ไปหาร 4 กันอันนี้ 2.79 นะครับแล้วก็อันนี้ 2.32 จะถือว่าไอดอลก็คือจะใช้เงินในการค่าอัปเกรดเยอะมากนะครับ อ่ะมา เรามาดูที่ Yoo Jinho ขั้นที่ 3 Yoo Jinho ขั้นที่ 3 ครับจะให้เงินอยู่ที่ 4.02 ครับ นี่ถือว่าโอเคนะ 4.02 นะครับ เรามาดูที่โรบินครับขั้นที่ 3 ครับจะให้เงินนะครับต่อ wave อยู่ที่ 4.72 ครับอยู่ในระดับเดียวกับ Yoo Jinho เลย นะครับไม่ห่างกันมาก อ่ะมาตัวต่อไปครับไอดอลครับ ขั้นที่ 3 ครับจะให้เงินอยู่ที่ 13.6 โอ้ความต่างถือว่าเยอะครับแต่ค่าอัพก็เยอะขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะครับก็จะเยอะกว่า 2 ตัวนี้เลย มาครับเรามาอัพขั้นที่ 4 กันขั้นที่ 4 ของ Yoo Jinho จะให้เงินอยู่ที่ 6.91 เลย โอ้โห ก็อัพน้อยครับก็ให้เงิน ก็พอสมควรนะครับอ่ะมาเรามาดูที่โรบินอัพขั้นที่ 4 กัน โรบินครับอัพขั้นที่ 4 นะครับจะให้เงินอยู่ที่ 8.05K ต่อ wave นะครับ 8.05K เรามาดูที่ไอดอลครับไอดอลเนี่ยนะครับอัพขั้นที่ 4 เนี่ยค่าอัพเกรดอยู่ที่ 13K เลยนะครับจะได้เงินที่เท่าไหร่ อ่ะมาอัพขั้นที่ 4 จะได้เงินอยู่ที่ 29.1K นะครับ ถือว่าให้เยอะพอสมควรครับแล้วก็ถามว่ามันเหมาะสมกับค่าอัพไหมถือว่าเหมาะสมนะครับเพราะว่าให้ตั้ง 29.1K เลยถือว่าไม่ธรรมดา มาครับเรามาดูที่ Yoo Jinho ครับ Yoo Jinho อัพขั้นที่ 5 จะให้เงินอยู่ที่ 8.57K ครับ อ่ะมาดูโรบินต่อครับโรบินครับอัพขั้นที่ 5 ครับ จะให้เงินอยู่ที่ 10K ครับอ่ะตอนนี้โรบินกับ Yoo Jinho เริ่มมีความต่างแล้วครับ เริ่มมีความต่างของค่า เงินต่อ wave นะครับที่ให้นะครับ มาอันนี้เรามาอัพขั้นที่ 5 ของไอดอลกันไอดอลครับอัพขั้นที่ 5 จะอยู่ที่ 65.5 โอ้โห ห่างกันลิบลับเลยฮะตัวระดับ Ultimate นะครับ อย่างว่าแล้วก็ค่าอัพก็แพงกว่า 2 ตัวนี้อยู่แล้ว อ่ะมาครับเรามาดู Yoo Jinho ครับ Yoo Jinho นะครับอัปเกรดขั้นที่ 6 จะให้เงินอยู่ที่ 12.2K เป็นไง 12.2K นะครับอ่ะมาครับเรามาดูโรบินครับอัพขั้นที่ 6 ครับ จะให้เงินอยู่ที่ 14K เลขกลมๆเลยนะครับ 14K ก็ถือว่าใช้ได้นะ ให้เงินอยู่ที่ 14K นะครับนี่ 12.2K มาเรามาดูครับที่ Idol ครับ Idol นะครับขั้นที่ 6 นี้คือขั้นสุดท้ายของ Idol แล้วครับ ก็คือ Idol เองจะอัพได้ทั้งหมด 6 ขั้นครับ อัพขั้นสุดท้ายของ Idol ครับ จะให้เงินอยู่ที่ 86.4K ครับ แล้วก็มี buff นะครับ นี่จะมี Passive Info อยู่นะครับ Generate บวก 2%ครับ More Cash Base นะครับ ก็ ประมาณว่าก็พยายามมีการบวกเงินเพิ่มทุกๆ 2%นะครับ แล้วก็นะครับอีกอย่างหนึ่งเขามี buff พิเศษก็คือ ตัวไหนที่อยู่ในระยะของ Idol นะครับ ก็จะมีการ buff นะครับ ระยะอยู่ที่ 20%เลยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 20%นะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ สูงสุดนะครับอยู่ที่ 20%ในระยะของ Idol นะ อ่ะมาต่อกันครับ Idol เนี่ยนะครับทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 86.4K นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ 86.4K ค่าอัพนะครับ 54K ครับ เนี่ย 54K นะเอาไปหาร 4 ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ครับ เรามาดูที่ Nico Robin ครับ อัพขั้นที่ 7 จะได้อยู่ที่ 32.2K ครับ 32.2K นะครับน้องๆ ต่อ wave นะครับ แล้วก็ มาดู Yoo Jinho อัพขั้นที่ 7 กัน Yoo Jinho อัพขั้นที่ 7 อยู่ที่ 28.1K อ่ะเรามาดูกันครับว่า Yoo Jinho กับโรบินเริ่มมีความต่างกันแล้วครับ 2 ตัวนี้ อ่ะ ต่อไปนี้ครับเป็นค่าอัพขั้นสุดท้ายของ Yoo Jinho ครับ Yoo Jinho เองจะอัพได้แค่ 8 ขั้นเท่านั้นครับ อัพขั้นสุดท้ายของ Yoo Jinho ครับจะให้เงินต่อ wave อยู่ที่ 72.1K นะครับ 72.1K ต้องย้ำว่าอันนี้ไม่มี soul บวกเงินหรือว่าลดค่า cost ค่าวางใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ อ่ะมาเรามาดูที่โรบินครับโรบินเองครับอัพขั้นที่นะครับอัพขั้นที่ 8 จะได้เงินอยู่ที่ 83.1K เป็นไงฮะ 83.1K แต่โรบินเองก็มีค่าอัพเยอะ อันนี้ 72 อ่ะ เรามาดูขั้นสุดท้ายของโรบินครับ โรบินครับขั้นสุดท้ายนะครับ จะให้เงินนะครับต่อ wave อยู่ที่ 109K ครับ เลขกลมๆนะครับ ไม่มีเศษเลย 109K ครับน้องๆ ถ้าให้น้องๆเลือกนะครับ หรือให้พี่เลือกเองเนี่ยคิดว่าคงจะเลือกเหมือนกันนะครับณตอนนี้ค่าความคุ้มค่าในการที่เราจะต้องนำไปใช้เนี่ยสำหรับพี่เองนะครับ พี่ก็น่าจะเอาไอดอลไปนะครับเพราะว่าไอดอลถึงแม้จะมีค่านะครับ ค่าวางเยอะและค่าอัปเกรดเยอะแต่ไอดอลให้เงินแต่ละ wave แต่ละ wave ครับถือว่าให้เยอะ แล้วก็เพียงพอการที่เราจะต้องเอามาอัปเกรดของไอดอลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการเล่นทั้ง raid ทั้ง story Infinity แม้กระทั่งพวก challenge ต่างๆ Tournament ต่างๆไอดอลคือตัวที่เหมาะสมที่สุด เพราะว่ามันมี passive ในการช่วย buff ระยะอะไรต่างๆ เพิ่มเข้ามาอีก ส่วนโรบินเองเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับการที่จะไปลงอินเท่านั้นครับ แล้วก็อย่างพวกด่านธาตุอย่างเงี้ยสำหรับผมเองผมเอาตัวเงินไปทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ผมก็จะเอาไอดอลเองนะครับ แล้วก็เอาโรบินไปเล่นด้วยครับ ส่วน Yoo Jinho เนี่ยต้องบอกว่าก็คล้ายๆไอดอลครับ แต่ไม่มี passive buff ระยะอะไรต่างๆ ให้แค่นั้นเอง แต่ถามว่าเหมาะสำหรับการเล่นในรูปแบบไหน มันเหมาะทุกอย่างเลยครับสำหรับตัวของ Yoo Jinho เอง โดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยผมเอาตัวเงินไป 2 ตัวอยู่แล้วครับ ในการเล่นในแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เอาจะถ้าเป็นผมเลือกนะครับผมจะเลือกไอดอลแล้วก็โรบินเองนะครับ ส่วน Yoo Jinho ก็ยังใช้นะครับ ไม่ได้ทิ้งนะ ก็ต้องแล้วแต่ด่านที่เหมาะสมครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหน เป็นไงครับน้องๆถือว่าโอเคไหมฮะสำหรับ 2 ตัวนี้ในการสำหรับ 3 ตัวนะครับไม่ใช่ 2 ตัวสำหรับ3ตัวนี้ในการรีวิวในครั้งนี้ก็น้องๆก็ลองไปเลือกเอาแล้วกันนะครับว่านะครับเราชอบแบบไหนอะไรยังไงครับ มาเดี๋ยวเราจะขอจบนะครับการนะครับรีวิวเพียงเท่านี้ครับ น้องๆนะครับ คิดเห็นยังไงก็ ลองนะครับคอมเมนต์มาดูกันได้เลยครับว่าเอ๊ะพี่ผมควรจะใช้ตัวนี้ทำอันนี้ ผมควรจะทำตัวนี้ทำอย่างนี้หรือเปล่าทำอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตามความเข้าใจและความชอบของแต่ละคนละกันครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนไว้ณโอกาสนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน